และตอนนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาที่วัดมณีวงศ์นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ที่นี่เป็นที่กล่าวขานเกี่ยวกับถ้ำพญานาคที่สวยวิจิตรงดงาม เดี๋ยวตามผมไปดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามผมมาเลยครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นวิหารเซียนนะครับ บนหลังคาก็ประดิษฐานด้วยหลวงพ่อพันล้านนะครับ อยู่ด้านบน ขวามือของเราก็จะเป็นพระพุทธรูปปางป่าเรไรนะครับ
นะครับขอเชิญได้เลยนะครับด้านในนะครับเพื่อเข้าไปไหว้พระนะครับด้านในเลยนะครับส่วนที่เดินเข้าทางด้านหน้าคือประตูวัดนะครับ
ที่วัดมณีวงศ์นี้นะครับ มีเนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่เศษ ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วนะครับ ภายในวัดจะมีอุทยานปฏิบัติธรรมหทัยนเรศวร เป็นที่ประดิษฐานของรูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และรูปเหมือนของรัชกาลที่ห้า ใกล้กันจะมีถ้ำรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราช ภายในถ้ำจำลองขึ้นจากเมืองบาดาลประกอบด้วยพญานาคทั้ง สิบสอง ตระกูลและบริวาร ซึ่งภายในถ้ำมีการจัดไฟสีสันต่างๆ ทำให้ภายในถ้ำมีชีวิตชีวาเหมือนได้หลุดเข้าไปในเมืองบาดาลจริงๆ สิ่งที่มองเห็นอยู่เบื้องหน้า เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดหน้าตัก เก้า เมตร สูง สิบสี่ เมตร เรียกว่าพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาล ส่วนด้านบนของถ้ำก็ยังมีพระพุทธรูปอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้แล้วสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์ก็คือรูปปั้นงูสีดำ ซึ่งทุกวันนี้งูตัวจริงก็ยังมีชีวิตอยู่ บางวันก็มาปรากฏตัวให้เห็นอยู่เรื่อยมา เข้าไปข้างในกันครับ คนเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปในถ้ำกันนะครับ อลังการนะครับ เข้ามาก็จะอากาศจะเย็นขึ้นนิดนึงนะครับ ไปดูมุมนู้นกันนะครับ กว้างมากนะครับตรงนี้ มันจะมีหลาย น่าจะเป็นพญานาคหลายตระกูลนะครับ ตรงนี้จะมีน้ำตกข้างในนะครับ นะครับ อันนี้เขาก็สร้างต่อเรื่อยๆนะครับ สร้างเพิ่ม งงครับเดิน ไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนเลย นี่ครับพระใหญ่นะครับอยู่ข้างใน พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ นี่ทางออก ไปเราออกกันดีกว่า ครับออกข้างนอกมาก็จะเจอแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นอีก ที่หนึ่งนะครับ
ตั้งใจ กรวดน้ำในใจเพื่ออุทิศส่วนบุญ
ก็จะมีวัตถุมงคลนะครับไว้จำหน่าย ให้กับนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกดีกว่านะครับ คนเป็นหมื่นเลยนะครับวันนี้ ทางเข้าจะเป็นฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ มีทางออกอีกทางหนึ่ง แดดเปรี้ยงเลยครับ จะมีน้ำตกนะครับม่านน้ำตกอยู่ข้างนอก มีขายกาแฟสดครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เป็นพวกร้านค้านะครับ มีร้านค้า ร้านขายกับข้าว เดี๋ยวผมก็เดินทางกลับแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้มีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเจอกัน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ